สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญานาคให้โชค นะครับ ช่องพญานาคให้โชคนะก็จะเป็นสื่อกลางในการนำเลขเด็ดเลขดัง ของแต่ละสำนักให้ผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับงวดนี้วันที่ 2 พฤษภาคม 65 นะครับ ก็จะเป็น สำนักของ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็น 10 เลขเด็ดเลขดังนะครับ ประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 นะครับ สำหรับอันดับแรกนะครับก็เป็น 29 อันดับ 2 17 อันดับ 3 28 อันดับ 4 89 อันดับ 5 25 อันดับ 6 54 อันดับ 7 87 อันดับ 8 27 อันดับ 9 65 อันดับ 10 79 นะครับ แล้วก็มีเลขอาจารย์กกนะครับ ให้มา 3 2 7 4 9 5 6 2 0 8 9 0 2 ตัวก็ 20 25 26 27 90 95 96 97 นะครับ ก็ระวัง 22 99 นะครับ เป็นเลขเบิ้ลนะครับ แล้วก็มีเลขนำลากนะครับ เลขบนก็คือ 6 7 เด่น 6 นะครับ ก็มี 6 7 6 4 6 3 7 3 7 4 7 7 3 ตัว 5 6 7 5 7 7 ส่วนเลขล่างก็ มี 9 มี 8 เด่น 9 90 99 98 88 89 80 ส่วนสำนักม้าซี่หมอก ให้มานะครับ 2 7 นะครับ บนเด่น 2 2 0 2 6 7 0 7 6 นะ ส่วนล่างนะครับให้ 5 8 นะครับ ล่าง 5 0 5 6 5 0 8 6 8 นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบใจก็กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ